ฮวงจุ้ยบ้านผีอยู่ หากคุณมีพลังงานภายในตัวบ้านแล้วเป็นที่เหนี่ยวนำพลังงานวิญญาณคุณก็อาจจะมีพลังงานวิญญาณไปรวมอยู่ในบ้านคุณได้ หากคุณเป็นผู้ที่อยู่ในบ้านที่อยู่อาศัยมักเห็นวิญญาณให้คุณตรวจสอบสิ่งที่รายล้อมบ้านคุณณต่อไปนี้ ในวันนี้หากคุณไม่อยากอยู่ร่วมกับผีเราแนะนำให้คุณตรวจสอบพลังงานรายล้อมตัวบ้านรวมถึงพลังงานในบ้านอย่างละเอียดถี่ถ้วน ในวิชาฮวงจุ้ยระบบเต๋าเหมาซานหากคุณอยากจะรู้ว่าบ้านหลังไหนที่ผีอยู่อาศัยหรือมักมีวิญญาณอยู่อาศัยในเทปนี้เราจะมาไขรหัสพลังงานของผีหรือวิญญาณในระบบวิชาฮวงจุ้ยเต๋าเหมาซานให้คุณเข้าใจหากคุณเป็นผู้ที่อยู่ในบ้านที่อยู่อาศัยมักเห็นวิญญาณให้คุณตรวจสอบสิ่งที่รายล้อมบ้านคุณณต่อไปนี้ หนึ่ง บ้านที่ต่ำกว่าถนนเป็นจำนวนมากๆเช่นหากบ้านคุณต่ำกว่าถนนลึกเกินหนึ่งเมตรให้คุณรู้ไว้เลยว่าบ้านคุณสามารถเป็นบ้านที่เก็บรวบรวมพลังงานอิมในท้องถนนเอาไว้ในบ้านคุณได้ในที่นี้นับเป็นบ้านรวมพลังงานวิญญาณ สอง บ้านที่อยู่ในแนวโค้งของถนนฟันเข้าหาตัวบ้านบ้านที่อยู่ในแนวโค้งของถนนที่ฟันเข้าหาตัวบ้านก็นับเป็นบ้านที่รวบรวมพลังงานอิมหรือพลังงานวิญญาณเช่นกัน สาม บ้านที่อยู่ทางสามแพร่งบ้านที่อยู่ทางสามแพร่งก็นับเป็นบ้านที่รวบรวมพลังงานวิญญาณเข้าหาตัวบ้านแบบชัดเจนและอีกกฎหนึ่งซึ่งคุณได้ยินได้ฟังกันประจำ คือบ้านที่อยู่ตรงข้ามโลงศพบ้านที่อยู่ตรงข้ามโลงศพบ้านหลังนั้นจะดึงพลังงานด้านมืดหรือพลังงานอิมเข้าหาตัวบ้านรวมถึงบ้านที่อยู่ตรงข้ามสุสานบ้านที่อยู่ตรงข้ามโรงพยาบาล บ้านที่อยู่ตรงข้ามที่ไว้ซากรถที่เกิดอุบัติเหตุเยอะๆหรือบ้านที่อยู่ตรงข้ามกับบ้านที่มีเหตุฆาตกรรมบ่อยๆบ้านเหล่านี้คือบ้านที่สามารถรวบรวมพลังงานอิมพุ่งเข้าหาตัวบ้านนำให้ก่อเกิดพลังงานวิญญาณอยู่อาศัยในบ้านได้สิ่งเหล่านี้คือพลังงานภายนอกสำหรับวิชาฮวงจุ้ยระบบเต๋าเหมาซานหากคุณมีพลังงานภายในตัวบ้านแล้วเป็นที่เหนี่ยวนำพลังงานวิญญาณคุณก็อาจจะมีพลังงานวิญญาณไปรวมอยู่ในบ้านคุณได้เช่นหนึ่งคุณมีของอวมงคลเช่นของที่มาจากสุสานแล้วยังไม่ได้ผ่านกรรมวิธีการล้างพลังงานร้ายแล้วคุณนำมาเอาไว้ในบ้านสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่เหนี่ยวนำพลังงานวิญญาณเข้าบ้านได้เช่นกัน สอง อาวุธโบราณที่ยังไม่ผ่านกรรมวิธีการล้างพลังงานร้ายแน่นอนอาวุธโบราณมักจะเอาไปใช้ในการสงครามประหัตประหารฆ่าฟันวิญญาณต่างๆอาจจะติดมาอยู่กับอาวุธเหล่านั้นหากอาวุธเหล่านั้นยังไม่ผ่านกรรมวิธีการล้างแล้วคุณนำมาไว้ในบ้านมันก็จะนำพลังงานวิญญาณเข้าหาบ้านได้เช่นกันและที่สำคัญคือวัตถุมงคลที่ไม่เป็นมงคลเช่นตุ๊กตาที่ทำมาจากเถ้ากระดูกต่างๆแล้วผ่านการเสกจากครูบาอาจารย์ที่ไม่รู้จริงยังไม่สามารถล้างพลังงานวิญญาณเดิมให้เป็นพลังงานอันบริสุทธิ์ได้นั่นก็เท่ากับในบ้านคุณได้เลี้ยงผีเอาไว้เช่นกันเพราะฉะนั้นหากคุณไม่มั่นใจสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เป็นพลังงานร้ายเราแนะนำง่ายๆให้คุณถ่ายรูปของต่างๆเหล่านั้นแล้วติดต่อเพจรายการมาตสยามทำการสอบถามคุณก็จะได้รู้เลยว่าของเหล่านั้นเป็นของที่เป็นมงคลหรืออวมงคลที่อยู่ในบ้านคุณในวันนี้หากคุณไม่อยากอยู่ร่วมกับผีเราแนะนำให้คุณตรวจสอบพลังงานรายล้อมตัวบ้านรวมถึงพลังงานในบ้านอย่างละเอียดถี่ถ้วนสวัสดี